นี่พูดเป็น อุปมามากไปหน่อย หรือว่าเป็นแบบวัดวัดวาวามากไปหน่อย พูดอย่างสมัยใหม่ก็คงจะพูดว่าให้ สำนึกถึงในความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเสียก่อนแล้วจึงค่อยทำอะไรลงไป ก็ถูกเหมือนกันเป็นอย่างเดียวกัน แต่เดี๋ยวนี้ผมอยากจะพูดให้ถามพระพุทธเจ้าซะก่อน มันเป็นพิธี หรือวิธีการที่ดีกว่า คือเราจะต้องสำรวมจิตใจ ให้ สะอาดสว่างสงบพอสมควรเสียก่อน พอมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในใจนี่เราจะถามพระพุทธเจ้านั้น เราจะต้อง กระทำโดยวิธีที่สำรวมจิตใจให้เป็นสมาธิให้มีความสะอาดสว่างสงบ มากพอเสียก่อน เพื่อว่าพระพุทธเจ้าข้างในนั้นมันจะมีทางที่จะ ส่องแสงออกมา เราจึงถามว่าปัญหานี้เป็นอย่างไรควรจะทำอย่างไร ที่สิ่งที่เคยศึกษาเล่าเรียนมา ผนวกกันเข้ากับไอ้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ซึ่งเป็นเชื้อแห่งความเป็นพุทธะที่มีอยู่ในจิตใจแล้วของคนทุกคนด้วย มันก็รวมกัน มันออกมาเป็นคำตอบได้ว่าควรทำอย่างไร ท่านขอฝากไว้ให้ทุกๆคนนี่ จำเอาไป ในอนาคตมันยังมีอีกมาก ถ้าเกิดมีปัญหายุ่งยากใจอะไรขึ้นมาขอให้ทำอย่างนี้ ขอให้ทำอย่างที่เรียกว่า จะต้องรอถามพระพุทธเจ้าซะก่อนจึงจะตัดสินลงไป ถ้าสิ่งอะไรที่มันแปลกออกมาแปลกจากที่เคยทำมาก็ต้องถามพระพุทธเจ้าซะก่อนว่าจะต้องทำอย่างไรคือจะควรทำหรือไม่ควรทำนี่ มันเป็นปัญหา ยุ่งยากซับซ้อน ก็ยิ่งต้องใช้เวลานานหน่อยในการที่จะถามทูลถามพระพุทธเจ้า ถ้าทุกคนทำอย่างนี้ก็พุทธบริษัทไม่มีทางจะทำผิด พุทธบริษัทไม่มีทางจะทำไอ้คอร์รัปชันหรือทำอะไรต่างๆ ที่แม้ที่สุดแต่ว่า ปัญหา ที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะไปถามพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องจะทะเลาะกันกับเพื่อนฝูงทะเลาะกันกับภรรยาสามี ความยุ่งเหยิงในครอบครัวเกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียนี่ ถ้าใครทำได้ในลักษณะนี้ก็จะ ประเสริฐที่สุด พอเราคิดว่าเราจะทูลถามพระพุทธเจ้าก่อน ก็ไปถามพระเจ้า จะบอกคำแรกว่าอดทนและให้อภัย คุณจำไว้เลยพระพุทธเจ้าจะพูดคำแรกอย่างนี้เสมอ จะต้องให้อภัยจะต้องไม่โกรธจะต้องอดทนจะต้อง เนี่ยเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า นั่นเรื่องมันก็มีไม่ได้ที่เป็นเรื่องร้าย หรือผลุนพลันนี่มันมีไม่ได้ คำตอบ คำใหญ่ คำใหญ่ที่สุดก็คือว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น ที่คำตอบเล็กๆมันก็ออกไปจากคำตอบใหญ่นั้นว่าอย่าโกรธ อย่าผูกโกรธ อย่าถือโทษให้ให้อภัยให้อดทนให้รอได้แก้ไขไป ด้วยจิตใจที่สงบได้นี่พระพุทธเจ้าจะตอบอย่างนี้เสมอ เรื่องต่างๆมันก็เป็นไปในทางดีคือทางที่จะไม่ เกิดความเสียหายขึ้นมา แม้ที่สุดแต่ว่าจะไปตลาดจะไปซื้อของนี่ เอาเงินไปจะซื้อของก็ควรจะถามพระพุทธเจ้าเสียก่อน ว่าจะควรซื้อไหม จะไปซื้อรถยนต์จะไปซื้อตู้เย็นกระทั่งจะไปซื้ออะไรนิดๆหนึ่งก็ต้องถามพระพุทธเจ้าดูก่อน ขอให้ทำให้จริงๆในเรื่องนี้จะไม่มีผิดพลาด ทีนี้เรื่องทางจิตใจล้วนๆที่จะปล่อยความคิดเดินไปในแนวนี้หรือหมกมุ่นอยู่อย่างนี้ หรือว่าทนทรมานอยู่อย่างนี้ ก็จะถูกกวาดล้างไปหมด คือพระพุทธเจ้าจะตอบเราว่าไม่ใช่เกิดมาสำหรับมีความทุกข์เว้ย อันนั้นต้องเอาออกไปก่อนเสมอ ไอ้ความยุ่งไอ้ความเป็นทุกข์ความอะไรนี้ เราต้องเลือกเอาข้างไม่เป็นทุกข์ให้ใจคอปกติ เดี๋ยวนี้คนมันโง่ ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เป็นทุกข์ไม่ให้เกิดไม่ใช่ให้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ มันก็ไปทำจนกลายเป็นเหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อทุกข์ ทุกข์ไปทุกอย่าง พร้อมที่จะทุกข์พร้อมที่เอามาทุกข์นิดเดียวก็ทุกข์ให้มันมากขึ้นหลายหลายเท่า ผมขอพูดเป็นคำสรุปท้ายว่าเป็นคำสรุปเสียเลยว่า ทุกเรื่อง ขอให้ถามพระพุทธเจ้าก่อน ข้อที่หนึ่งว่าอย่าดูหมิ่นพระพุทธเจ้าเป็นอันขาดนะข้อที่สองว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ถามพระพุทธเจ้าก่อนอย่าเพ้อไปทำ ที่ข้อสุดท้ายเพื่อจะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นไปได้ง่ายเนี่ย จะเรียกว่าข้อที่สามนี่ ขอให้เป็นอยู่ให้เหมือนพระพุทธเจ้าให้มากที่สุด นี่เดี๋ยวฟังไม่ดีก็จะหาว่าทำให้ ยกหูชูหางจองหองจะเป็นพระพุทธเจ้าหรืออย่างไรเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายความอย่างนั้น หมายความว่าเราเนี่ยให้มีชีวิตเป็นอยู่ให้เหมือนพระพุทธเจ้า โดยหลักการ ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ นี่มันดีหลายอย่าง จงพยายามเป็นอยู่กินอยู่อะไรต่างๆนี่ตามที่เราทราบว่าพระพุทธเจ้าทำอย่างไรนี่ ให้เหมือนพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดแล้วมันจะแก้ปัญหา ต่างๆได้มาก คือเราจะเกิดความคิดที่เหมือนพระพุทธเจ้าขึ้นมาเอง เราจะเข้าใจจิตใจของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง แล้วแถมเรายังจะเกิดความคิดขึ้นมาโดยลำพังเนี่ยเหมือนกับความคิดของพระพุทธเจ้า ได้ง่ายขึ้นมากขึ้น ขอให้ถือหลักว่าเราอยากจะมีจิตใจเหมือนผู้ใดก็ขอให้มีการเป็นอยู่เหมือนผู้นั้น เราอยากจะรู้เรื่องหรือว่ารู้ไอ้ความคิด นึกรู้สึกอันแท้จริงของผู้ใดก็อย่างน้อยขั้นต้นขั้นแรกก็จงเป็นอยู่ให้เหมือนผู้นั้นเอาไว้ก่อน นี่เหมือนกับที่เรามาบวชนี่ ออกเป็นบรรพชิตมานี่ก็เพื่อจะเป็นอยู่เหมือนพระพุทธเจ้า ในอันดับแรกก่อน ถ้าเราจะเข้าใจจิตใจของพระพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้น เพราะความคิดที่มันจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรานี่จะคล้ายความคิดของพระพุทธเจ้าได้มากขึ้น อันนี้แม้ในทางจิตวิทยาทั่วๆไปสากลก็ดูมันจะถืออย่างนี้ด้วย ให้ใกล้ชิดบุคคลนั้นให้อยู่อย่างบุคคลนั้นให้ทำอย่างบุคคลนั้นแล้วเราจะเข้าใจบุคคลนั้นได้ดีขึ้น